ในสมัยก่อน ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่รู้จักตัวเองดี เข้าใจตัวเองดีมาก แต่จริงๆแล้ว พอมองลึกๆเข้าไปเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวเอง จากนั้นผมก็เลยสนใจ ที่จะ มองดูตัวเองมากขึ้น การฝึกที่จะมองดูตัวเองเนี่ยมันทำให้ผมเห็นว่า ในตัวผมเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็น ร่างกาย ส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นเรื่องใจ ส่วนที่เป็นใจ ผมจะเห็นว่า ผมให้เวลากับ ร่างกายเนี่ยมากกว่าด้านใจ มากทีเดียวในชีวิตจริง ฉะนั้นผมจึงไม่ได้รู้เรื่องใจผมจริงๆ ต่อมาก็มา มาลองเฝ้าดูใจของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่มเห็นว่าในใจเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน ในใจผมมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์หรือความรู้สึก อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าการรู้สึกตัวหรือการมีสตินั่นเอง แต่ใน ความเป็นจริงแล้วผมจะรู้จักด้านนี้มากกว่าด้านนี้ ผมรู้จักด้านของอารมณ์ และความรู้สึก ดีกว่าด้าน สติหรือด้าน ความรู้สึกตัว เวลาผมพูดว่าผมรู้จักด้านนี้ดีเนี่ยไม่ได้หมายผมว่าผมเข้าใจมัน ผมรู้จักดีก็คือรู้จักในการที่จะวิ่งตามมัน ผมใช้ด้านนี้มากกว่าด้านนี้ในชีวิต เพราะผมวิ่งตามด้านนี้มาตลอดเวลาในชีวิต วิ่งตามด้านที่เป็นอารมณ์มาตลอดชีวิตเลย แต่ผมละเลยเพิกเฉยด้านที่เป็น ความรู้ตัวหรือที่เรียกว่าสติ ผมละเลยด้านนี้มาตลอดเลย ดังนั้น ในชีวิตผมจึง เป็นชีวิตที่ ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลย จากนั้นผมก็เริ่มพยายามที่จะเข้าใจ ตัวเองมากขึ้นโดยให้เวลากับตัวเองที่จะเฝ้าดูสิ่งเหล่านี้มากขึ้นสิ่งที่เรียกว่าใจ ก็เริ่มเห็นว่า ชีวิตจริงเนี่ย เราวิ่งตามอารมณ์เราให้อารมณ์เป็นผู้นำอารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยมันเป็นผู้นำของชีวิตผม เป็นตัวนำชีวิตมาตลอดเวลา ตลอด ทุกเมื่อเชื่อวันเลย จนรู้สึกว่ามันคือปกติมันคือธรรมดามันเป็น เป็นตัวของผมเอง ผมเป็นอย่างนี้แหละ นี่คือความรู้สึกในตอนนั้น แต่พอมาเฝ้าดูจริงๆแล้วผมก็มาพบว่า อารมณ์หรือความรู้สึก กับสติหรือความรู้ตัวเนี่ยมันต่างกัน แต่ มันเป็นอันเดียวกัน เหมือนกับเหรียญ เหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งมีสองด้านเสมอมันแยกจากกันไม่ได้ด้านนี้คืออารมณ์ด้านนี้คือสติมันแยกจากกันไม่ได้ แต่ว่า มันต่างกันยังไง สิ่งที่มันต่างกันก็คือด้านอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบหรือเฉยๆแต่เรื่องของอีกด้านหนึ่งเนี่ย บุคลิกลักษณะของด้านสติหรือความรู้ตัวเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ มันเกี่ยวกับว่า จำเป็นไหม มีเหตุมีผลไหมด้านนี้จะยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นธรรมเป็นจริง มากกว่า ฉะนั้น พอเราเริ่ม สังเกตดูเนี่ย เราจะเห็นว่าชีวิตผม ปล่อยให้อารมณ์ ชักนำชีวิตตลอดเวลาดังนั้นผมจึงทำสิ่งที่ผมชอบ หาสิ่งที่ผมอยากได้สิ่งที่ผมต้องการตลอดเวลา แต่ผมไม่ได้หาสิ่งที่จำเป็นกับผมเท่าที่ควร เพราะผมไม่ให้ความสนใจกับฝั่งนี้เท่าที่ควร ชีวิตผมจึงพบว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตผมเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผมจ่ายเพื่อสิ่งที่ผมชอบหรือไม่ชอบ จ่ายเพื่อสิ่งที่ผมชอบและจ่ายเพื่อที่จะหนีจากสิ่งที่ผมไม่ชอบเป็นหลัก การใช้ชีวิตโดยให้อารมณ์นำแบบนี้ มันก็เลยเหนื่อย เหนื่อยเครียดกลุ้ม และก็มีความขัดแย้งสูงมาก สูงเพราะอะไรเพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่นิ่ง ไม่มีความมั่นคงมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาวันนี้ชอบอันนี้วันพรุ่งนี้ไม่ชอบแล้ววันนี้หลงรักคนนี้วันต่อไปปุ๊บ ไม่รักเขาแล้วตอนที่รักเขาเนี่ยเขาดีหมดทุกอย่าง perfect ทุกอย่างหาที่ติไม่ได้เลยแต่เวลาเกลียดเขาปุ๊บหาความดีไม่ได้เลยมีแต่ความชั่วความเลวในตัวเขา อันนี้คือลักษณะของอารมณ์ ฉะนั้น อารมณ์มันเป็นสิ่งที่พลิกไปพลิกมาทีนี้เวลาเราวิ่งตามอารมณ์เนี่ย มันจึงไม่เคยหยุดเพราะเราต้องวิ่งอยู่ตลอดอาอารมณ์บอกว่าชอบอันนี้ก็วิ่งไปหาแล้ววันต่อไปมันไม่ชอบก็วิ่งหนีมันบอกว่าชอบอันนี้อีกก็วิ่งหาฝั่งนี้มันก็เลยทำให้เหนื่อยท้อเครียดและกลุ้มรู้สึกว่าเราไม่เคยได้อะไรที่เราอยากได้สักที มีแต่หาแต่ไม่เคยได้ หามากเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่า ได้สิ่งที่ต้องการ นี่คือ ฝ่ายของอารมณ์ที่ผมติดตามมาตลอดมันนำชีวิตผมมาตลอดจนผมรู้สึกเหนื่อยท้อ ก็เลยคิดว่า ถ้าเราไม่ตามมันจะเกิดอะไรขึ้น พอเลิกที่จะวิ่งตามอารมณ์ ฝึก ที่จะวิ่งตามอารมณ์ในการฝึกที่จะวิ่งตามอารมณ์คือการฝึกฝืนมันครับ ผมฝึกฝืนมัน ผมชอบกินไอศครีมมากผมก็จะฝืนที่จะไม่กินไอศครีม นี่คือการฝึก ชวนเพื่อนไปกินไอศครีมแล้วก็นั่งดูเพื่อนกินแต่ตัวเองไม่กิน ก็ฝืนมันฝืนมันฝืนไปเรื่อยๆในที่สุดก็เริ่มเห็นว่าเออ แค่ไม่ตามมันเท่านั้นเอง มันก็อ่อนลง ถ้าตามมันเนี่ยความต้องการมันจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆและแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ตามมันปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าเออก็ธรรมดานี่ไม่มีมันก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เดือดร้อน ทีนี้พอฝึกไม่ตามอารมณ์มากขึ้นมากขึ้น ปรากฏว่าฝั่งที่เป็น ความรู้สึกตัวฝั่งที่เป็นสติเนี่ย มันกลับแข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้น มีบทบาทมากขึ้น แต่ฝั่งที่เป็นอารมณ์กลับอ่อนลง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  นั่นก็เพราะว่าเวลาที่เราฝึกที่จะฝืนมันเนี่ย ตัวที่ฝืนมันก็คือสตินั่นเอง ฝั่งเนี่ยเวลาเราฝึกที่จะฝืนอารมณ์นั่นหมายความว่าเราเริ่มใช้สติมากขึ้นใช้ความรู้สึกตัวมากขึ้น พอเราใช้มันบ่อยขึ้น มันจะแข็งแรงขึ้นมีพลังมากขึ้น อารมณ์ หรือใจเราเนี่ยก็เหมือนกับร่างกาย ร่างกายส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้มันจะอ่อนแอ แล้วก็ พิกลพิการไป ร่างกายส่วนไหนที่ใช้มันก็จะ แข็งขึ้น มีพลังมากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้อารมณ์ มากกว่าความรู้สึกตัวหรือสติ อารมณ์ผมก็เลยแข็งแข็งขึ้นแข็งขึ้นมีอำนาจมากขึ้นจนครอบงำชีวิตผมอย่างสิ้นเชิง ผมอยากได้ผมต้องได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นคือลักษณะของอารมณ์ที่แข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้นดังนั้นหลายๆครั้งเราต้องโกหก เราต้องหลอกลวงเราต้องทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่อารมณ์มันอยากได้ เพราะอารมณ์มันมีอำนาจมากมันแข็งมากแต่เมื่อเราเริ่มมาฝึกที่จะไม่ตามอารมณ์ปุ๊บ ตัวที่ สำคัญในการฝึกตัวนี้ก็คือสตินั่นเองพอเราเริ่มใช้สติใช้ความรู้สึกตัวมากขึ้นในการเฝ้าดูอารมณ์ไม่ตามมันดูมันเฉยๆแต่ไม่ตามมันเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกตัว หรือสติเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมีพลังมากขึ้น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 ในที่สุดมันก็เลยเริ่ม กลายเป็น นิสัยใหม่ เป็นความคุยเคยคุย เป็นความเคยชินใหม่ ที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง เวลาอยากได้อะไรปุ๊บ มันจะเริ่มถามขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยว่า ชอบ หรือจำเป็น ถ้าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าชอบหรือจำเป็น ถ้าบอกว่าชอบนั่นคืออารมณ์เดินหนีเลย ถ้าบอกว่าจำเป็นนั่นคือสติ ซื้อเลยเอาเลยถ้าจำเป็นซื้อเลยเอาเลยเนี่ยอันเนี้ยพอ เริ่มฝึกมาอย่างเงี้ยผมก็ยังฝึกไม่ได้มากนะผมแค่เริ่มมาสักพัก หลาย ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มเห็น การเปลี่ยนแปลงในชีวิตสูงมากขึ้น พอเริ่ม ฝึก ใช้ความรู้สึกตัว มากกว่าการใช้อารมณ์ ปรากฏว่า ความขัดแย้งในชีวิตน้อยลง ความขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างน้อยลง ความเครียดความกลุ้มลดลง การทำงาน สนุกมากขึ้นอะไรต่างๆมากขึ้น มีรายได้เท่าเดิมแต่มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นนี่เพิ่งฝึกมานิดหน่อยมันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เลยมันน่าทึ่งมาก ฉะนั้น มันจึงทำให้เห็นว่าการตามอารมณ์เนี่ย มันจะทำให้เราเหนื่อยท้อเพราะว่าเป็นชีวิตที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นจริงและเป็นธรรมแต่เป็นเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานของความอยากได้ ถ้าอยากได้อะไรเราก็หาเหตุผลมาสนับสนุนได้เสมอ ถ้าหลงรักคนนี้ปุ๊บเรามองเห็นเขาทุกอย่างดีไปหมดเลยมีเหตุผลมาสนับสนุนเยอะเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเกลียดเขาปุ๊บเราจะหาเหตุผลที่เป็นด้านลบมายืนยันตัวเองได้ว่าเขาแย่มากเขาเลวมากเยอะมากเลย นี่คืออารมณ์ แต่ถ้าเป็นในด้านของ สติ หรือการรู้สึกตัวเนี่ย มันจะเป็นเหตุผลที่เป็นจริงเป็นธรรมถูกต้อง ไม่ใช่เหตุผลที่เข้าข้างตัวเองไม่ใช่เหตุผลที่เห็นแก่ตัว ฉะนั้นเวลาอยากกินไอศครีมขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สติมันก็จะบอกว่า จะซื้อกินไหม ซื้อไอศครีมกินเนี่ยซื้อกินเพราะชอบหรือเพราะความจำเป็น ถ้าไม่กินไอศครีมจะเกิดอะไรขึ้น ตายไหมไม่ตายจำเป็นไหมไม่จำเป็นฉะนั้นก็ไม่กิน อันเนี้ยก็คือไม่กิน เนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องจ่ายเงินซื้อไอศครีมดังนั้นร่างกายเราก็จะได้น้ำตาลน้อยลง ได้ คอเลสเตอรอลน้อยลงสุขภาพจะดีขึ้น เราก็ไปกินอย่างอื่นที่ดีกว่าเนี่ยอันนี้คือเริ่มฝึกปุ๊บเราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นคนอื่น มี iPhone มีโทรศัพท์ดีๆโอ้เราก็อยากได้เพราะเราไม่มีเหมือนเขาเราอายเขานะที่ไปกับเขาและไม่มีอะไรเท่าเทียมเขาหรือใกล้เคียงกับเขาเราจะอายเขา เนี่ยผมจำเป็นต้องซื้อ iPhone ไหม ถ้าเป็นอารมณ์บอกว่าจำเป็นถ้าไม่ถ้าไม่มีเนี่ยอายเขาน้อยหน้าเขาเราระดับนี้แล้วเราต้องมี หรือ ถ้าเราไม่มี iPhone คนอื่นก็จะดูถูกเราว่าเราจนเรา ไม่มีอะไร อารมณ์มันจะบอกเราอย่างนี้แต่สติก็จะบอกว่า ทำไมต้องมี iPhone ในเมื่อมันแพงขนาดนั้นในเมื่อโทรศัพท์ธรรมดาก็ใช้ได้อยู่ ฉะนั้น iPhone ไม่ได้จำเป็นสำหรับผมดังนั้นผมก็จะไม่ซื้อ iPhone เนี่ยสติถ้าฝึกใช้สติผมก็จะไม่เอา iPhone แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตผม ผมต้องใช้แอปพลิเคชันที่มีใน iPhone ใช้ความ สิ่งที่ ลักษณะที่มันจำเป็นของ iPhone มาใช้ในชีวิตผมเนี่ยอย่างถ้าผมต้องเล่นหุ้นต้องมีติดตามข่าวต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าผมไปซื้อโทรศัพท์มือสองอันละสามร้อยห้าร้อยบาทเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ฉะนั้นมันก็ทำให้ผม มีปัญหาในการทำงานฉะนั้น การซื้อ iPhone กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นขึ้นมาเลยหลังจากนั้นเพราะ iPhone มันจำเป็นต่องานต่ออาชีพต่อสิ่งที่ทำฉะนั้นการซื้อ iPhone เนี่ยจึงไม่ใช่อารมณ์แล้วแต่มันเป็นสติแล้วเป็นความรู้สึกตัวแล้ว ฉะนั้น การฝึกอย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างน่าทึ่งฝึกที่จะ เปลี่ยนผู้นำใหม่ เราต้องการผู้นำใหม่ผู้นำที่มีเหตุผลผู้นำที่ฉลาดผู้นำที่ยืนอยู่บนความถูกต้องเป็นจริงและเป็นธรรม ผู้นำนั้นคือ สติ หรือความรู้สึกตัว แต่ผู้นำที่โง่เขลาผู้นำที่ไม่มีเหตุผลมีแต่จะเอาจะเอาจะเอาอยากได้อยากได้อยากได้ผู้นำนั้นคือ อารมณ์คือความรู้สึก มีแต่อารมณ์มีแต่ความรู้สึกซึ่งนั่นคือผู้นำที่จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนความทุกข์ความล่มสลาย ความแตกแยกความขัดแย้งต่างๆฉะนั้นการเลือกผู้นำที่ดี ต้องเลือก ด้วยสติ ต้องมีสติเท่านั้น การฝึกมาใช้สติของคนมากขึ้นมากขึ้นจะทำให้ เรามีผู้นำที่มีสติมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่ฝึกใช้สติพอเราจะมีผู้นำที่ แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ ฉะนั้น การฝึก ใช้ สติใช้ความรู้สึกตัวมากกว่าการใช้อารมณ์เนี่ยมันดีต่อตัวเองดีต่อสังคมดีต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขนาดนี้เราจะไม่ลองฝึกดูเหรอ มันสนุกนะ